สามารถทำ damage ได้แบบ โอ้โห อย่างเพลินเลยอะเอาละครับก้มกราบงามๆและตามด้วยคำว่าสวัสดีนะครับคุณผู้ชม วันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ AXiiT แล้วก็เกม Genshin Impact อีกครั้งนะฮะ ในคลิปแนะนำก่อนหน้านี้ทั้งหลายนะครับ ผมพูดไว้ว่าจะทำซีรีส์ของดาบใหญ่ให้หมดก่อนใช่ไหมฮะ แล้วค่อยรีวิวตัวอื่นต่อไปนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยขอลัดคิวให้น้องหน่อยนะครับ เพราะว่าน้องเนี่ยก็คือตัวแรกใน ID ผมนะฮะที่กลุ่มดาวตันนั่นเองนะครับเพราะอย่างนี้แล้วนะครับก็ต้องรีบทำคลิปเลยนะฮะเพราะว่าของร้อนอย่างนี้นะฮะแล้วก็ติดเทรนด์ด้วยนะครับมีกิจกรรมแจกน้องด้วยนะ ไม่ต้องเสียเวลากันแล้วครับ เชิญพบกับ
Fischl.
น้องปลาตาเดียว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  ชื่อมันอ่านยากมากนะก็ให้ Google มันออกเสียงแทนผมไปเลยฮะ สำหรับน้องปลาตาเดียวของเรานะฮะก็รู้จักมานานแล้วนะครับตั้งแต่เปิดเซิร์ฟเลยก็ว่าได้นะฮะซึ่งผมก็จะขอพูดอะไรรวบรัดเร็วๆหน่อยแล้วกันเนาะสำหรับผมเนี่ยผมเล่นน้องเป็นสาย full support เลยนะครับผมแล้วก็ damage เนี่ยค่อนข้างที่จะจัดจ้านที่สุดเลยนะครับอาจจะเป็นเพราะเห่อด้วยแหละเพราะว่าได้กลุ่มดาวตันก่อนใครเลยนะฮะก็เลยจัดเต็มที่ไปเลยก็เริ่มต้นที่ค่า stat เลยแล้วกันนะครับถ้าอย่างนั้นสำหรับค่า stat ของน้องนะครับก็คือจะเน้นไปที่ค่าโจมตีเป็นหลักนะครับยิ่งเพิ่มได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีสำหรับน้องเลยนะครับค่าที่ 2 ที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือค่าโจมตีทางธาตุไฟฟ้านั่นเองครับเพราะว่า damage หลักของน้องเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นธาตุไฟฟ้านะครับเพราะงั้นการเพิ่ม damage ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้น้อง boost damage ได้ดีขึ้นมากเลยนะครับส่วนที่เหลือนะครับอย่างพวกค่าอัตรา cri และก็ค่า cri damage อะไรพวกนี้นะฮะก็แล้วแต่เซตแล้วก็แล้วแต่สายที่คนจะเล่นแล้วกันเนาะ ต่อไปก็เป็นอาวุธนะครับซึ่งผมจะพูดแบบรวมๆนะครับไม่เจาะจงแยกสายนะอาวุธที่น่าใช้แล้วก็เร่ง damage ได้ดีเลยนะครับก็คือเป็นธนูสายฟรีนั่นเองนะครับน่าแปลกมากที่เป็นธนูสายฟรีนะฮะธนูอันนั้นก็คือธนู Prototype Crescent นั่นเองนะครับเพราะว่า option ที่ดีนะฮะแล้วก็การขัดเกลาที่เสริมขึ้นไปอีกนะครับทำให้ธนูอันนี้นะฮะสามารถเร่ง damage ได้อย่างมหาศาลเลยนะฮะหรือถ้าบางคนมีของจากการกดกาชามานะฮะก็จะเป็นธนูรัสเดอะสติงเลตนะฮะหรือจะเป็นธนู5ดาวไปเลยก็ได้ครับของเล่นคนรวยนะ ต่อไปก็เป็น artifact นะครับซึ่งอันนี้จะขอพูดเฉพาะสายที่ผมเล่นนะครับนั่นก็คือสาย Full Support นั่นเองและสำหรับสาย Full Support อันนี้นะครับผมแนะนำเซตนี้เลยครับก็คือเซต Thundering Fury นะครับ2ชิ้นนะครับแล้วก็เซตอะไรก็ได้ครับที่บวก damage เพิ่มไปอีก 18% นะครับใส่คละๆกันไปนะฮะคือเหตุผลที่ผมไม่ใส่เซต Thundering Fury 4 ชิ้นนะครับเพราะว่าเอฟเฟกที่4เนี่ยการที่มันจะเกิดผลนี้ได้นะครับก็คือเราจะต้องใช้ตัวละครที่มี artifact อันนี้นะครับเป็นตัวทำให้เกิดปฏิกิริยา combo ธาตุนั่นเองนะครับก็คือถ้าน้องปลาเราใส่นะครับก็ต้องเป็นน้องปลาที่ทำให้เกิด combo ธาตุนะครับและก็เพราะด้วยเหตุผลนี้แหละครับที่ผมไม่ใส่ครบ4ชิ้นนะครับเพราะว่าในเมื่อน้องเป็นตัว full support เนี่ยเวลาเราใช้ skill เสร็จนะเราก็ปลดน้องออกจาก field ถูกไหมฮะแล้วก็เรียกตัว damage เข้ามาแทนนะครับเพราะงั้นแล้วเนี่ยเอฟเฟกต์4ชิ้นของ Thundering Fury มันก็จะไม่แสดงผลนะฮะแล้วก็ option ของ artifact นะครับในส่วนของนาฬิกาทรายนะครับยังเน้นโจมตีอยู่เหมือนเดิมนะครับ และก็ในส่วนถ้วยนะครับให้เน้นโบนัสโจมตีทางไฟฟ้านะครับแต่ว่าผมหาไม่ได้นะฮะก็เลยใส่เป็นโจมตีแทนไปก่อนก็ได้ครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือมงกุฎนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่สายที่คนเล่นนะครับ ขาดสถานะไหนก็ใส่สถานะนั้นไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัตรา critical เอย critical damage นะครับ หรือว่าถ้าขาดโจมตีก็ใส่โจมตีไปได้นะครับ ต่อไปก็เป็นพรสวรรค์นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่คนก็รู้ความสามารถของ skill อยู่แล้วนะฮะ ก็คือ skill ทั่วไปเนี่ยจะเป็นการ summon อีกาออกมานะครับ ซึ่งในช่วงแรกที่เรา summon ออกมาเนี่ย ในส่วนนี้จะทำ damage ด้วยนะครับ เพราะงี้แล้วนะครับ ถ้าอยากได้ damage ที่ดีนะครับ ก็ต้องไปใกล้ๆ แล้วก็ค่อย summon อีกาออกมานะฮะ จะได้ทำ damage เสริมเข้าไปอีก และพอหลังจาก summon มาแล้วนะฮะ อีกาเราก็จะช่วยตีไปเรื่อยๆนะฮะ เป็นเวลา 10 วิ และก็ด้วยเพราะ skill นี้ได้แหละครับ ที่จะทำให้น้องปลาตาเดียวของเรานะฮะ เป็น full support ที่โคตรแรงเลยนะฮะต่อไปก็จะเป็นท่าไม้ตายนะครับ ก็คือตัวน้องเนี่ยจะแปลงร่างไปเป็นออสนะครับ ก็คืออีกาของเขานั่นแหละ แล้วก็ทำการพุ่งด้วยความเร็วสูงนะครับ ตามทิศทางที่เรากำหนดได้นะครับ แล้วก็มีข้อระวังในการใช้อยู่นะฮะ ก็คือหลังจากที่เราใช้ท่าไม้ตายแล้วเนี่ย เราบังคับทิศทางได้ก็จริงถูกไหมฮะ แต่เราไม่สามารถที่จะบังคับทิศทางผ่านทางต่างระดับได้เลยนะฮะ และพอท่าไม้ตายเราหมดผลนะฮะ ก็จะเป็นการเรียก summon ออสออกมานั่นเองนะครับ หรือว่าถ้าใน field เรามีออสอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นการขยายเวลาของออสนั่นเองนะครับ แล้วก็อันถัดไปนะครับ skill การโจมตีปกตินะฮะ ไม่อัพเลยนะครับ เพราะว่าในเมื่อผมเล่นเป็นสาย support นะฮะ การโจมตีปกตินี้แทบไม่ได้ใช้เลยนะฮะ เพราะงั้นก็ข้ามๆอันนี้ไปแล้วกันเนาะแล้วก็ skill เลื่อนขั้นอีกอันนึงนะครับ ซึ่งเป็น key หลักของน้องเลยนะฮะ ไม่มีไม่ได้นะครับ skill นั้นนั่นคือ Lightning Smite นั่นเองนะครับ ก็คือตอนที่เราเรียกออสออกมาแล้วนะครับ แล้วตัวละครที่อยู่ใน field เนี่ยทำให้เกิดปฏิกิริยาทางธาตุเกี่ยวกับธาตุไฟฟ้าเนี่ย ไอ้เจ้าออสเนี่ยจะเรียกสายฟ้าพิเศษลงมาทำ damage เพิ่มอีกหน่อยนึงนะฮะ ซึ่ง skill วันนี้แหละครับที่มันจะไปเสริมกับกลุ่มดาวอันสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงต่อไปนะฮะ ต่อไปก็เป็นกลุ่มดาวนะครับและในกลุ่มดาวของน้องปลาของเรานะฮะ ก็มีอันสุดท้ายนี่แหละที่ถือว่าเป็นขั้นเทพเลยนะฮะ ไม้เด็ดของเขาเลยนะ ก็คือกลุ่มดาวเลเวล 6 นั่นเองนะฮะ Evernight Raven ความสามารถของกลุ่มดาวนี้นะฮะ ก็คือการเพิ่มระยะเวลาคงอยู่ของออสนะฮะ เพิ่มอีก 2 วิ จาก 10 เพิ่มเป็น 12 นะฮะ เหมือนจะนานเนาะ แต่ว่า key หลักมันอยู่ตรงนี้ครับ ก็คือการที่เราเรียกออสออกมาเนี่ย ออสจะทำการโจมตี sync กับตัวละครที่เราใช้อยู่ณปัจจุบันนะครับ โดยความเสียหายเสริมที่ออสทำได้ตรงนี้นะครับ จะนับเป็นความเสียหายทางไฟฟ้านะครับ และก็มี damage อยู่ที่ 30% ของพลังโจมตีของน้องปลาของเรานะฮะ เพราะงั้นอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกนะฮะ ยิ่งน้องปลามี damage โจมตีมากเท่าไหร่นะฮะ ยิ่งดีกับตรงนี้เลยนะฮะ และก็ที่ผมพูดค้างไว้ในหน้าพรสวรรค์เมื่อกี้นะครับในส่วนของ skill เลื่อนขั้นครั้งที่2นะครับ แล้วก็ Evernight Raven อันนี้นี่แหละที่มันจะ combo กัน เพราะงั้นก็ไปดูในภาคปฏิบัติเลยครับ ต่อไปก็เป็นเทคนิคการเล่นนะฮะ รวมไปถึง combo มหาเทพของน้องด้วยนะฮะ เอาที่เทคนิคการเล่นก่อนแล้วกันเนาะ พอพูดถึงเทคนิคการเล่นเนี่ย ผมก็ยังขอย้ำเหมือนเดิมนะฮะ ว่าการทำ Animation Canceling เนี่ย ถือว่ามีประโยชน์ที่สุดในเกมแล้วนะฮะ เพียงแต่ว่าในก่อนๆหน้านี้คือมันเป็นดาบใหญ่ใช่ไหมฮะ ผมก็เลยแนะนำไปแล้วมันค่อนข้างที่จะเห็นผลกว่านะครับแต่ว่าของธนูเนี่ยก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะมีเทคนิคเสริมหน่อยนึง ก็คือปกติเนี่ยเวลาเราทำ Animation Canceling นะฮะ เราจะทำการ dash ใช่ไหมฮะ กระโดดหรือว่า skill อย่างนี้ไปใช่ไหมฮะแอนิเมชันนั้นๆก็จะโดน cancel ไปนะครับ แต่ว่าธนูเนี่ยมันจะมีเสริมมาครับ ก็คือเวลาเราโจมตีธรรมดาไปนะฮะเวลาฮิตที่ 5 เนี่ย fischl จะติดแอนิเมชันใช่ไหมครับ เราก็ทำการกดเล็งการโจมตีนะฮะ กดยิงธนูไป1ทีครับ แล้วก็ทำการยกเลิกโหมดการเล็งนะเราก็จะได้การ cancel animation นะครับ โดยที่ไม่เปลือง stamina เลยแม้แต่แดงเดียวนะฮะ ต่อไปก็คือการใช้งาน skill E นะครับ ก็คือ skill E ของน้องเนี่ยจะเป็นการเรียกอีกาออกมาใช่ไหมฮะ แต่ว่าถ้าเรากดค้างเนี่ยจะเป็นการเล็งจุดที่อีกาจะเกิดนะครับทำให้เป็นการเพิ่มระยะการ summon นะฮะไม่ต้องเดินเข้าไปใกล้ๆนะฮะแล้วก็ทำการ summon ต่อไปก็เป็นท่าไม้ตายของน้องนะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ ก็คืออย่าใช้เป็น skill เปิดนั่นเองนะครับ คือผมหมายถึงว่าให้ใช้ skill E เปิดไปก่อนนะครับ รอจนกว่าออสหายไปนะฮะแล้วค่อยใช้ skill ulti เรียกมันกลับมาใหม่นั่นเองนะฮะซึ่งการทำแบบนี้นะฮะจะทำให้ damage มันไม่ขาดช่วงนั่นเอง ต่อไปก็ถึงไคลแม็กซ์เลยนะครับ ก็คือการจับน้องมา combo กับตัวละครตัวอื่นนั่นเองนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ ถ้าน้องยังปลดกลุ่มดาวไม่หมดนะฮะ เราสามารถเอาน้องไป combo กับใครก็ได้เลยนะฮะ แต่ว่าถ้าหากเราปลดกลุ่มดาวหมดแล้วเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะครับจำเอฟเฟกต์กลุ่มดาวสุดท้ายได้ไหมฮะ ก็คือตอนที่ออสอยู่ใน field นะครับ และถ้ามีตัวละครของเราเนี่ยทำการโจมตีนะครับ ออสจะทำการโจมตีตามนะครับ แต่ว่าทำ damage เป็นธาตุสายฟ้าถูกไหมฮะ เพราะงั้นไอ้ตรงนี้แหละก็คือเป็นการเกิด combo ง่ายๆเลยนะครับผม เพราะว่าในเมื่อออสโจมตีช่วยเป็นธาตุสายฟ้านะครับ เราก็แค่หาตัวละครตัวอื่นนะครับที่ทำให้เกิด combo ธาตุกับธาตุสายฟ้าเนี่ยแหละ ถ้ายกตัวอย่าง basic ง่ายสุดเลยนะฮะก็อย่างเป็นพวกนักเวทนะครับ อย่างแบบพวกซูโครสอย่างเงี้ยนะฮะโมนาหรือว่าบาบาร่าก็ได้นะครับ คือไอ้พวกตัวนักเวทเนี่ยมันไม่ต้องของแรงเลยนะครับ ขอแค่มีความชำนาญธาตุเยอะๆนะฮะแล้วก็ damage ประมาณนึงนั่นเองนะครับ ก็สามารถทำ damage ได้แบบ โอ้โห อย่างเพลินเลยอะ คือเดิมทีนักเวทมันตีไวอยู่แล้วเว้ยแล้วยิ่งมา combo กับออสอีกนะ ยิ่งตีไวนะครับออสยิ่ง support ก็เลยเกิดเป็น damage มหาศาลแบบนี้นั่นแหละ และยิ่งพวกนักเวทมันโจมตีเป็นเวทอยู่แล้วใช่ไหมแล้วออสมันโจมตีธาตุสายฟ้า มันก็ทำให้เกิด combo ธาตุขึ้นไปอีก ก็ทำ damage เพิ่มอีก ไหนจะ skill เลื่อนขั้นอันที่ 2 อีก พอมันเกิด combo ธาตุมันก็ทำให้ออสทำ damage เพิ่มอีก โอ้โห คือสุดมันนะอันนี้ผมพูดเลย ใครชอบ damage รัวๆนะครับ ไปสรรหาด่วนเลยนะครับสำหรับน้องปลาตาเดียวของเรานะฮะ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดที่ผมรู้เกี่ยวกับน้องปลาตาเดียวของเรานะฮะ เพราะว่าจริงๆน้องเนี่ยผมได้มานานแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นนะฮะ เพราะว่าตอนที่ได้มาช่วงแรกๆเนี่ยผมเห็นว่าน้องมันเบาไง ดูท่าไม่น่าจะแรงเลยอะไรเงี้ย แต่พอได้น้องกลุ่มดาวตันมาเนี่ย ก็เลยลองจับมาเล่นนะครับ ลองอัพของลองอัพนู่นอัพนี่ไปนะฮะ ปรากฏว่าโคตรแรงเลยนะครับ และยิ่ง damage ของน้องเนี่ยนะ โอ้โห ใช้คำว่าซอยให้ยับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆชาว Genshin Impact นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องผมไว้นะฮะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเกม Genshin Impact นะฮะ และถ้าหากใครมีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับน้องนะครับ หรือว่าเกี่ยวกับเกมนะครับ ก็คอมเมนต์คุยแชร์กันไว้ด้านล่างได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผม AXiiT ขอตัวไปฟาร์มเวลชีวิตจริงก่อนนะครับ ก้มกราบงามๆและตามด้วยคำว่าขอบคุณที่รับชมนะครับ